เนื้อปลาดุกล้วนๆ อันนี้ก็จะมีกระเทียม 50 กรัม หัวหอม 80 กรัม เราก็จะเอามาคั่วให้หอมให้สุก แม่จะใส่น้ำไปสัก2ช้อน แห้งแล้ว เราก็หรี่ไฟให้ใช้ไฟอ่อนๆ คั่วให้มันสุก โอเค ประมาณนี้ เริ่มสุกละ เดี๋ยวเราไปตำพริกกัน เดี๋ยวเรามาแกะปลาดุกย่างก่อน ปลาดุกย่างนี้เราซื้อมา3ตัวมาจากตลาด ก็เราจะเอาหนังออก แล้วเราก็เอาหอมกระเทียมที่เราเจียวคั่วไว้ มาตำก่อน 25 กรัม พริกใหญ่ พริกจินดาแห้ง มันก็ผสมกัน มีรสเข้มข้นขึ้น พริกใหญ่มันไม่ค่อยเผ็ด พริกจินดามันจะเผ็ด
อ๋อ รู้แล้วว่า
จะใส่น้ำตาลปี๊บ 13 กรัม ก็เอาเนื้อปลามาใส่ตำไปด้วย ก็ใส่ปลาไปตำมะขามเปียก 1 2 3 น้ำปลา 2 ช้อน เผ็ดนะ ตอนแรกนึกว่าไม่เผ็ด เผ็ด ทีนี้ น้ำพริกปลาดุก เนื้อปลาดุกล้วนๆน้ำพริกปลาดุก อร่อย อร่อย
อร่อย
ชอบอาหารที่แม่ทำฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะ